สายบุญและมารอตักบาตร
ปัจจัยใส่ใส่
นี่ค่ะ นี่บาทแรกเลยค่ะค่ะ สาธุ
ฝากปัจจัยใส่นี่นี่
ค่ะ นี่ใส่เลยค่ะ ใส่เลยจ้ะใส่เลย
อนุญาต
เอา
ยาใจตัวนี้
สาสาธุป่าใส่ป่าใส่
เอาบ่เพียง
สาธุ
อนุญาตอันนี้เด้เนาะ สาธุ จ้ะ ไป
ค่ะ นี่คือสายบุญหมู่สอง เทศบาลโคกพระ อ่า สายบุญ <laughs> สายบุญเจอหน้าสายบุญ ตามออกมาเลย <laughs> อ่า รับพรค่ะ สาธุ
เอากลับเลยมันบ่บา
จ้ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ ด้วยกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ตาธงยายแสงแฟมิลี่ด้วยนะคะ